ฝากติดตามช่องพาลูกสาวเที่ยวด้วยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ลุงพลอยู่งานเชียงรากแฟร์ที่มอธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ลุงพลจะพามาเดินชมตลาดงานวัดที่ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ มีทั้งของกินเยอะแยะมากมายและเครื่องเล่นเด็กที่สนุกหลายชิ้นเลยครับ ไปเลยครับ งานเชียงรากแฟร์แบ่งออกเป็นสามโซน โซนที่หนึ่ง โซนอาหาร มีร้านอาหารอร่อยๆเยอะแยะมากมาย ให้เราได้เลือกซื้อ ไม่ว่าจะเป็นของคาว ของหวาน ขนม และเครื่องดื่ม แถมยังมีลานกิจกรรมให้พวกเราได้นั่งกินไปและฟังเพลงเพราะๆไปตลอดทั้งงานด้วยนะครับ โซนที่สองเป็นโซนเครื่องเล่น มีเครื่องเล่นให้เล่นสนุกๆหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นรถบัม ทากาด้า ปลาหมึก บ้านบอล ชิงช้าสวรรค์ หรือจะปาลูกโป่งเพื่อชิงโชคตุ๊กตาน่ารักน่ารักก็มีให้ด้วยนะครับ โซนที่สาม โซนเสื้อผ้า เตรียมเงินในกระเป๋าของพวกเราไว้ได้เลย เพราะที่นี่มีร้านขายเสื้อผ้าสวยๆหลายร้านไว้ให้พวกเราได้ช้อปปิ้งกันอย่างจุใจกันเลยครับ ตอนนี้ตลาดเปิดแล้วครับ ไปเดินเที่ยวตลาดเชียงรากแฟร์ ไปพร้อมๆกับลุงพลเลยครับ เดี๋ยวลุงพลพาทุกคนเดินชมโซนอาหารกลางแจ้งก่อนเนาะ เดินง่ายดีครับ โซนอาหารจะมีสองโซนนะครับ ก็คือโซนกลางแจ้งกับโซนในร่มครับ แต่ร้านอาหารอร่อยๆก็มีคล้ายๆกันครับ ไม่ต่างกัน ตอนนี้ก็เวลาประมาณหกโมงครึ่งนะครับ คนก็เริ่มเยอะแล้วครับ ตลาดคึกคื้นเลยครับผม นี่ครับ แสงไฟสวยงามนะครับ บรรยากาศมีเพลงดนตรีฟังคลอคลอ เนี่ยครับ ก็ในงานก็จะมีที่นั่งให้นั่งกินตลอดทั้งงานนะครับ ร้านอาหารก็เยอะแยะมากมายครับ นี่ เดี๋ยวพลพาชมไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ชมบรรยากาศ ส่วนร้านนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นนึ่งไม้ละสิบบาทนะครับ นึ่งกับน้ำจิ้มเยิ้มๆเลยนี่ครับทุกคน น่ากินมาก ตักแตงกวาไม่อั้นด้วยนะครับ แหม พี่เขาใจดีมากครับ ส่วนร้านนี้เป็นร้านสถานีชีสครับ ชีสอร่อยๆก็ต้องร้านนี้ครับ ถัดมาก็จะเป็นมะม่วงน้ำปลาหวานครับ โอ้โห ถุงละยี่สิบ สามถุงห้าสิบครับ ราคาถูกมาก น่ากินด้วยนะทุกคน ไปชมกันต่อนะครับ ยังมีร้านอร่อยๆอีกหลายร้านครับ ส่วนร้านนี้ก็ซอทาโกยากิครับ มีหลายไส้ให้เราได้เลือกซื้อนะครับ น่ากินมากครับ ถัดมาที่เด็ดเลยครับทุกคน นี่ มาล่าครับ สิบไม้แถมหนึ่งครับ อื้อหือ มีหลายแบบเลยครับ ส่วนร้านนี้ร้านน้ำปั่นครับ น้ำผลไม้ปั่น สีสันสวยงามครับ ไปชมร้านอื่นกันต่อครับ ยังมีหลายร้านครับ เดินไปเดินมาลุงพลก็มาเจอพี่สไปเดอร์แมนใจดีนะครับ พับลูกโป่งดอกกุหลาบให้ลุงพลหนึ่งดอกนะครับแหมพี่เขาใจดีมากครับ ขอบคุณมากนะครับพี่ มาฟังเพลงเพราะๆที่ลานดนตรีกันต่อเลยครับทุกคน บรรยากาศกำลังชิลๆสบายๆเลยครับ แต่จบนี้แล้วก็จะพาไปชมโซนอาหารที่อยู่ในร่มแล้วครับผม มีอีกเยอะเลยครับ มาครับ มาชมโซนอาหารในร่มกันต่อเลยครับ ตามลุงพลมาเลยครับ ทุกคนครับ ลุงพลเดินโซนอาหารในร่มแป๊บเดียวครับ ตอนนี้จะสองทุ่มแล้วครับ และตอนนี้คนเยอะมาก แทบจะไม่มีที่เดินเลยครับ ขายดีกันทุกร้านด้วยครับ เดี๋ยวลุงพลจะเลือกร้านเด็ดๆ อร่อยๆ มาให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะครับ ไปชมพร้อมๆลุงพลเลยครับ ทุกคนครับ ลุงพลพามาดูร้านขายขนมปังนี้ก่อนเลยครับ เพราะคนต่อแถวซื้อกันเต็มร้านเลยครับ เขาขายขนมปังชิ้นละสิบบาทเอง มีพายอร่อยๆ หลายรสชาติ ลุงพลจัดไปห้าชิ้นครับร้านนี้ จุกๆเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นกันบ้างครับ ถัดมาก็จะเป็นร้านมันเกี๊ยวทอดครับทุกคน มันสดๆ หั่นให้เป็นเกลียวเสียบไม้ทอดในน้ำมันร้อนๆ ออกมาหน้าตาสีเหลืองทองอร่าม น่ากินมากครับ โรยผงบาร์บีคิวหรือผงชีสก็ได้นะครับ สนนราคาไม้ละยี่สิบบาทเองครับ นี่ครับ น่ากินอีกหนึ่งร้าน ลุงพลแนะนำเลยครับ ถัดมาก็จะเป็นร้านหอยทอดนะครับ หอยทอดบางกรอบ ทอดกันแผ่นใหญ่ๆ กระทะโตๆแบบนี้เลยครับ ห่อละยี่สิบห้าบาทเองครับ ร้านนี้ลุงพลจัดไปสองห่อนะครับ นี่ครับ เขาทอดแบบจานใหญ่ๆแบบนี้เลยครับ บางกรอบอร่อยนะครับ นี่ก็ใส่ไข่ครับ ก็ก็ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กไปครับ อื้อหือ ร้อนๆ ควันขโมงโฉงเฉง เนี่ยครับ
ผมเอาสองห่อครับ
ลุงพลก็จัดไปสองห่อครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูที่น่าสนใจอันอื่นกันต่อนะครับตอนนี้ลุงพลเดินมาถึงโซนที่สองนะครับ โซนเครื่องเล่นครับทุกคน โซนเครื่องเล่นจะแบ่งเป็นสามส่วน ส่วนที่หนึ่งปาลูกโป่ง ส่วนที่สองเครื่องเล่นผู้ใหญ่ ส่วนที่สามเครื่องเล่นเด็ก มาครับ มาชมบรรยากาศสนุกๆของโซนเครื่องเล่นไปพร้อมๆกับลุงพลเลยครับทุกคน เดี๋ยวลุงพลพาชมปาลูกโป่งก่อนเลยครับ มีหลายร้านแล้วก็มีตุ๊กตาน่ารักน่ารักเป็นรางวัลให้คนที่เล่นนะครับ เพียบเลยครับ นี่เป็ดตัวเบ้อเร่อเลย เป็ดหรือห่านไม่รู้ <laughs> นี่ก็เป็นร้านปาลูกโป่งครับ จัดร้านวางสีลูกโป่ง สวยๆกันทุกร้านเลยนะครับ เนี่ยครับ บรรยากาศสวยงาม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นร้านบิงโกครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นร้านปาลูกโป่งอีกหนึ่งร้านนะครับ อันนี้เป็นร้านยิงปืนครับ ยิงเป้าครับ อันนี้ก็เป็นยิงเป้าตุ๊กตา นี่ครับ พี่เขากำลังเล็งชิงรางวัลเลย ส่วนที่แขวนๆอยู่นี้ก็เป็นตุ๊กตาชิงรางวัลนะครับ น่ารักทุกตัวเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปชมเครื่องเล่นผู้ใหญ่กันต่อเลยครับ เครื่องเล่นแรกก็จะเป็นรถไต่ถังนะครับ ตอนนี้รอรอบอยู่ครับ ถัดมาก็จะเป็นปูยักษ์ครับ ปูยักษ์นี้กำลังหมุนติ้วติ้วติ้วเลยครับ หมุนแบบนี้ลุงพลเล่นไม่ไหวครับ เวียนหัว อันนี้เหมาะสำหรับวัยรุ่นนะครับ ก็กำลังสนุกกันเลยครับ หมดรอบแล้วครับ เดี๋ยวไปดูทากาด้ากันต่อครับ นี่ครับทากาด้าครับทุกคน ลุงพลเคยเห็นแต่ใน TikTok นะครับ พอมาเจอของจริงก็เออมันก็สนุกน่าเล่นดีนะ <laughs> แต่ลุงพลเล่นไม่ไหวฮะ กลัวเวียนหัว ได้ดูเด็กๆกับน้องๆเล่นก็สนุกแล้วครับ แล้วก็ถ่ายบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ดูแบบนี้ก็โอเคแล้วครับผม นะครับ มันหมุนติ้วๆแบบนี้ครับ นี่ครับ น่าสนุกมากครับ ดีเจก็เปิดเพลงสนุกมันมากครับ นี่ครับ ลุงพลแพนให้ดูบรรยากาศในงานอีกสักนิดนึงครับ สองทุ่มกว่าแล้วครับ คนเพียบเลยครับ คึกคืนมาก เดี๋ยวไปดูรถบัมซิ่งกันต่อครับ นี่มาแล้วรถบัมซิ่ง สนุกแน่นอนครับ อันนี้ถูกใจวัยรุ่นครับ เปิดเพลงอย่างตื๊ด แต่งไฟเลเซอร์สวยงามครับ อื้อหือ ตื๊ดมากครับ ซิ่งซิ่งก็มาเล่นรถบัมกันได้ครับ สนุกสนานครับผม เครื่องเล่นทั้งหมดรอบละ สี่สิบ บาทนะครับ ไม่แพงนะครับ ในงานนี้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูโซนเครื่องเล่นเด็กกันต่อเลยครับทุกคน เครื่องเล่นเด็กก็จะมีนี่ครับ บ้านลมปลาหมึกครับ เด็กๆก็กำลังเล่นสนุกเลยครับ ถัดมาก็จะมีนี่ครับ รถไฟครับ มีไฟเลเซอร์สวยงามครับ ด้านหลังนู้นเลยครับ ก็จะเป็นชิงช้าสวรรค์ครับ โอ้ติดไฟได้สวยงามมากครับ รถไฟฉึกฉักฉึกฉักนี่น่านั่งมากครับ ลุงพลยังอยากนั่งเลยครับ เพราะไฟมันสวยครับทุกคน ถัดมาก็จะเป็นม้าหมุนลอยฟ้าครับ นี่มีจรวด โอ้สวยมากนะครับ ไฟมันสวยมากครับ ลุงพลอยากนั่งจังเลยอะครับ ดูแล้วก็อยากกลับเป็นเด็กนะ <laughs> ใช่ไหมครับทุกคน นี่ครับ มีทัมเบอรีนครับ อื้อหือ ทัมเบอรีนครับ รถไฟก็จะหมุนรอบนึงนะครับ รอบตรงนี้ด้วยครับ เดี๋ยวแพนบรรยากาศให้ดูอีกสักรอบนึงครับ ในโซนเครื่องเล่นเด็กครับ นี่บ้านลมเป็นยังไง น่าสนุกนะครับ นี่ก็จะเป็นชิงช้าสวรรค์ครับ นี่ มีบ้านผีสิงด้วยนะครับ นี่ครับ แต่ลุงพลไม่ได้เข้านะครับ บ้านผีสิงก็ สี่สิบ บาทเหมือนกัน ก็น่าสนุกอยู่ครับ น้องๆที่เข้าไปก็กรี๊ดกราดครับ ออกมาก็บอกว่าสนุกกันทุกคนครับ นี่ครับ มีเรือด้วยครับ เรือปั่น นี่ครับ เอ้ย ไม่ใช่เรือปั่นเนาะ เรือ เรือแบตครับ เรือแบต นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับโซนเครื่องเล่นเด็กครับ เดี๋ยวไปดูโซนที่สามกันครับ โซนเสื้อผ้าครับผม นี่ เดี๋ยวลุงพลพาไปดูโซนเสื้อผ้าต่อเลยครับ มีมากมายหลายร้านครับ เดินไม่เบื่อเลยครับ โซนนี้ มีเสื้อผ้าด้วยนะครับ แล้วก็เครื่องประดับก็มีหลายร้านครับ อันนี้จะเป็นร้านเสื้อยืดครับ นี่ครับ เท่ๆ นี่จะเป็นพวกเครื่องประดับครับ นี่ก็เป็นกางเกงยีนแล้วก็ผ้าม่านสวยๆครับ ถัดมาจะเป็นร้านแว่นครับ ถัดมาก็จะเป็นร้านถุงเท้าครับ โอ้ สีสวย ก็จะประมาณเท่านี้ครับ เดี๋ยวไปดูหมอลำซิ่งกันต่อเลยครับ นี่ทีเด็ดเลยครับ ส่งท้ายคลิปเชียงรากแฟร์ด้วยหมอลำซิ่งนี่เลยครับกำลังม่วนซื่นกันเลยครับ พี่น้องครับ โอ้โห นี่ครับ พี่เขาเก่งมากนะครับ เล่นกีตาร์เล่นคีย์บอร์ดแล้วก็บังคับหุ่นอีกครับอ่าจบลงแล้วครับการแสดงหมอลำซิ่ง โอ้โห สุดยอด สำหรับคลิปนี้ลุงพลก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่แวะมารับชม และอย่าลืมกดติดตามช่องพาลูกสาวเที่ยวเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย